สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยเจอกับตัวเองนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็น10ลางสังหรณ์ที่เขาว่ากันว่าบอกเหตุโชคดี โดยเฉพาะเรื่องถูกลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากวิดีโอ YouTube ที่เราไปดูกันมา
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องย้ำกันก่อนว่า เรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง ๆ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ ว่าในวิดีโอเนี่ยเขาพูดถึงลางบอกเหตุอะไรบ้าง แล้วมีคำแนะนำอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเรื่องโชคลาภนี่มันเป็นความหวังของคนเราอยู่แล้วเนาะ การสังเกตสัญญาณต่างๆ รอบตัวเนี่ย ไม่ว่าจะมองในมุมความเชื่อจริง ๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องทางจิตวิทยาที่ใจเราพยายามหา pattern บางอย่าง ก็น่าคุยกันครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ลางสังหรณ์แรกที่ในวิดีโอพูดถึงค่อนข้างเยอะเลย คือเรื่องตาซ้ายกระตุกค่ะ
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถ้ากระตุกช่วงเช้าๆ ไปจนถึงก่อนบ่ายโมงเนี่ย ให้สังเกตดีๆ ใน 24 ชั่วโมงนั้นอาจจะมีโชคเข้ามา
อือหือแล้วในวิดีโอยังมีรายละเอียดเพิ่มอีกนะ คือถ้าเกิดว่าเห็นเป็นจุดแดงเล็กๆ ขึ้นมาตรงตาซ้ายที่กระตุกพอดี
จุดแดงเลยเหรอคะ
ครับ แล้วถ้ามันเกิดในช่วงประมาณ 10 โมงเช้าถึงสัก 4 โมงเย็น เขาแนะนำให้ลองเสี่ยงโชคภายใน 3 วันเลย
โห มีระบุเวลาชัดเจนขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เขาเชื่อมโยงด้วยว่าโชคที่ได้เนี่ยอาจจะมาจากคนพิการหรือคนตาบอด
อือหือ ฟังดูเฉพาะเจาะจงมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องตากระตุกแล้ว มีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับร่างกายเหมือนกัน คือการมีแผลตามแขนขาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ ครับครับ
แบบว่าอยู่ๆก็เอ๊ะ ไปโดนอะไรมา เป็นรอยกระดาษบาดหรือเสี้ยนตำเล็ก ๆ มารู้สึกทีหลัง
ครับ
ในวิดีโอบอกว่าถ้าเป็นที่แขนหรือขาข้างขวาเนี่ยจะยิ่งดีกว่าข้างซ้ายจริงไหมคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่เขาให้มาเชื่อว่าแผลที่เกิดโดยไม่รู้ตัวทางนั้นขวาเนี่ยเป็นสัญญาณโชคที่แรงกว่านะ
แรงกว่าข้างซ้าย
ครับ แล้วยังแนะนำด้วยว่าให้ใช้มือข้างที่เกิดแผลนั่นแหละ ในการหยิบหรือเลือกซื้อลอตเตอรี่
โอ้โห ละเอียดมากค่ะ
ครับ มันสะท้อนความเชื่อเรื่องการเชื่อมโยงร่างกายกับโชคลาภได้ดีเลย แล้วคำแนะนำก็แบบว่าเฉพาะเจาะจงจริง
ค่ะ จากเรื่องในร่างกายเรามาดูเรื่องนอกตัวกันบ้าง เรื่องการเห็นเลขเดิมซ้ำๆค่ะ
ๆ อืม อันนี้ก็น่าจะเคยได้ยินกันบ่อย
ใช่ค่ะ เช่นแบบเห็นทะเบียนรถคันเดิมๆขับวนมาให้เห็น หรือเจอเลขที่บ้านที่มันแบบเชื่อมโยงกันพอดีเป๊ะ ติดกันสัก2 วัน
ครับ
ในวิดีโอเขาเชื่อว่า อันเนี้ยเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาบอกเลยนะคะ
อืมฮึประเด็นสำคัญที่เขาเน้นมาก ๆ เลยนะ ในคลิปคือ เลขที่เห็นซ้ำๆเนี่ยห้ามเอาไปบวกลบหรือกลับเลขเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามเปลี่ยนเลย
ครับ ต้องซื้อตรงๆตัวนั้นเลย แล้วก็มีเคล็ดลับเรื่องเวลาด้วยนะ คือต้องซื้อก่อนวันหวยออก1วัน
ก่อน1วัน
อืม
ไม่ใช่ซื้อวันหวยออกพอดี
ไม่ใช่ครับ เขาเชื่อว่าถ้าซื้อก่อนวันหนึ่งเนี่ย โชคจะไม่เคลื่อนไม่คลาดไปไหน
โห มีรายละเอียดเรื่องวิธีปฏิบัติเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่เห็นสัญญาณแล้วจบ
ใช่ครับ ดูเหมือนวิธีทำให้ถูกโฉลกนี่สำคัญพอๆกันเลย
แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะผึ้งมาทำรังที่บ้าน อันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ
ครับ อันนี้ค่อนข้างแพร่หลายเลย
ในวิดีโอเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านเนี่ย ถือเป็นการนำโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้านโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้ลองเสี่ยงโชคกับเลขที่บ้านดู
อ๋อ เอาเลขที่บ้านเลย
ครับ แต่เขาก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะ ในทางปฏิบัติคือ ถ้ารังมันใหญ่มากๆ ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้เหมือนกัน
ก็จริงค่ะ ต้องดูตามความเหมาะสมด้วย
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ที่เชื่อมโยงปรากฏการณ์ธรรมชาติเข้ากับความเชื่อเรื่องโชค แล้วก็โยงไปถึงตัวเลขที่เฉพาะเจาะจงคือเลขที่บ้าน
ค่ะ ฟังดูแล้วมีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ ที่เราคุยกันมานี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนจากในวิดีโอนะคะ ยังมีลางสังหรณ์อื่นๆ อีกอย่างเช่น มีคนทักว่าหน้าตาดูผ่องใสดูดีขึ้นผิดปกติ
อือหือ
หรือว่าไปเจอเงินตกตามทาง หรือแม้กระทั่งแบบมีเหตุให้ต้องไปทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ครับ จะเห็นว่าแก่นสำคัญที่วิดีโอนี้เขานำเสนอเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสังเกตเห็นสัญญาณเฉยๆนะ
ค่ะ
แต่มันรวมไปถึงวิธีปฏิบัติหรือเงื่อนไขบางอย่าง ที่เชื่อว่าจะทำให้โชคลาภมันสำเร็จผลจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา สถานที่หรือการทำบุญประกอบอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เหมือนต้องทำตามสเต็ปของเขาด้วย แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอย้ำกันอีกทีว่าทั้งหมดนี้คือเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเล่าสู่กันฟัง
ครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ควรฟังอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งในวิดีโอเองเขาก็มีเตือนไว้นะคะว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของดวงจริงๆ ไม่ควรจะไปทุ่มเทกับมันมากจนแบบลืมทำงานทำการอยู่ละเลยหน้าที่หลักไป
ถูกต้องเลยครับ การพึ่งพาโชคอย่างเดียวมันคงไม่ใช่วิธีที่ยั่งยืนเลยแล้ว
ค่ะ การได้มาสำรวจความเชื่ออะไรแบบนี้ก็ทำให้เราเห็นมุมมองวิธีคิดของผู้คนในอีกแง่มุมเหมือนกันนะคะ ก็น่าสนใจดีค่ะ
ครับ แล้วมันก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อไปได้อีกนะว่า นอกเหนือไปจากการตีความเพื่อหวังผลเรื่องโชคลาภแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่เราหันมาใส่ใจ หรือสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาการตากระตุก รอยแผลเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราไม่รู้ตัว หรือตัวเลขที่เราบังเอิญเห็นซ้ำๆ
อืม
มันอาจจะสะท้อนธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์หรือเปล่า ที่เราพยายามจะค้นหารูปแบบ หรือค้นหาความหมายบางอย่างในโลกรอบๆตัวเรา
อืมก็น่าคิดนะคะ
ครับ บางทีการที่เราแค่ตระหนักรู้ถึงสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้มันอาจจะมีคุณค่าในตัวมันเองก็ได้นะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปผูกติดกับผลลอตเตอรี่เสมอไปก็ได้ครับ